ทำไม ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมไม่ดูแลตัวเอง B-Blanc ครีมพิษงูสูตรลดริ้วรอย ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ดูตึงกระชับและกระจ่างใส สวย เลิศ พร้อม B-Blanc ครีมพิษงูพ่นความสวยสยบทุกสายตา
B-Blanc ครีมพิษงูสูตรลดริ้วรอย สั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เก้า ห้าพัน
กลับมาแล้วค่ะพี่วอ
โอ้ยนางชมพู่จ๋ากลับมาแล้วเหรอโอ้ยไปต่างจังหวัดมาพี่ว่าคิดถึงคิดถึงเอ้
เอ้ย
ยน้องชมพู่จ๋าห่วงยางมีรูแต่ห่วงยูมีเองอืมกลับมาไหมโซฟาไหมโซฟาหน่อยมั้ย
เอ้ยนี่นี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะพี่วอก
ทำไมอ่ะ
ชมพูกลับมาร้อนๆเหนื่อยๆอ่ะขอไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำก่อนนะ
ก็ได้รีบมานะรีบมานะรีบกลับมานะคิดถึงนะคิดถึง หนึ่งนะหนึ่งนะรอนะรอตรงนี้นะไม่ไปไหนเลยแป๊บนึงนะ กลับที่สิกลับที่ เกะกะที่จะอยู่ทำไมล่ะ โอ้ย บอกล้างหน้าแป๊บเดียวรอจนแก่ขนาดนี้แล้วโอ้ย โอ้ยล้างเสร็จหรือยังอะแม่มึงเอ้ยล้างเสร็จยัง
เออมาแล้วพ่อมึงจะบ่นอะไรกันนักกันหนาวะฮะ
แกพ่อกูเลยโอ้ยทำไมล้างหน้านานขนาดนี้เนี่ย
โอ้ย
โอ
นานอะไรบอกแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวนี่มาพ่อมึงมาตั้มเลยไหมตั้มเลยไหม
้ จะไหวไหมวะเนี่ยเอาเดี๋ยวลองดูก็ได้เผื่อตำได้เดี๋ยวนอนแล้วตำเลยนะ
เออมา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 
โอ้เอาหนังเหลิงโอ้ยหล่อสลังกูยอกหมดละโอ้ยโอ้ยแม่มึงมาแล้วมา
มาไวก็วัยรุ่น
ไม่ใช่อารมณ์มาแล้วโรคหัวใจกูนี่ละมาแล้ว โอ้ยอดตั้มเลยกู
พ่อมึง ไม่ได้ตั้มแล้วเว้ยเฮ้ย เดินพ่อมึงเดิน
แก่กูแก่แล้วกูแก่ เฮ้ยอ่ะโอ้ โห กูรอนานจนกูฝันว่ากูแก่เลยวะเนี่ย
เป็นอะไรคะพี่วอก
อุ้ย พี่ยอน
ทำไมทำหน้าเติมเป็นตีนี้มาอย่างนั้นล่ะคะ
ทีนี้หมานี่คราวหลังถ้าจะทักแบบนี้ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้
แกพูดเองเลยนะไอ้วอก
ใจเย็นจียอนนี่พี่วอกเองพี่วอกของจียอนนะ
รู้แล้วค่ะ
ดูท่านักเลงจริงเลยอ่ะ
พี่รอน้องชมพูอยู่เนี่ยจียอน
ชมพู่ล่ะคะ อ้าว
บอกพี่ว่าจะไปล้างหน้าล้างนานจนหลับไปแล้วยังไม่เสร็จเลยเนี่ยไม่รู้ว่าล้างหน้าล้างป่าช้าถึงนานขนาดเนี้ย
ปัญหาเดิมๆเลย
โอ้ย
ชมพู่ ออกมานี่หน่อย
จะเรียกอะไรนักหนาเกือบจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห น้องชมพูล้างตั้งนานเพิ่งได้ครึ่งหน้าเองอะเนี่ย
ก็ใช่นะสิ
โอ้โหนี่หน้าหรือเขื่อนป่าสักเนี่ยทำไมล้างนานขนาดเนี้ย
ล้างนานขนาดเนี้ยทิ้งไปเลยใช้ตัวนี้ดีกว่านี่ oil ล้างหน้าของ B-Blanc ตัวนี้นะล้างได้ทั้งเครื่องสำอางแล้วก็สิ่งสกปรกบนใบหน้าได้ในขั้นตอนเดียว
อืม
อ่อนโยนต่อรอบดวงตาด้วยแล้วก็เวลาเราแต่งหน้าจัดเต็มแค่ไหนก็เอาอยู่
อืม
ประหยัดเวลาด้วยนะ <laughs> เอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นดีกว่าไหมอะ
ใช่เอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นดีกว่านั่นภูจ๋าพอว่างปั๊บนะทีนี้ทำอย่างอื่นได้เยอะนะอืมอืมดีไหม
เหรอ
อืม
ได้นะ
สบายเลย
แล้วจับมือฉันทำไมเนี่ย
พี่วอก
ฮ่าฮ่าฮ่า ดีเลยชอบตนไปเรื่อยเลยไปจับคนอื่นทำไมนะ
อย่างนี้ต้อง
พอแล้วจ้ะสามดอกหมดกล่องแล้วเอาออกหมดเลย
ทำไม ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมไม่ดูแลตัวเอง B-Blanc ครีมพิษงูสูตรลดริ้วรอยช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ดูตึงกระชับและกระจ่างใส สวย เลิศ พร้อม B-Blanc ครีมพิษงูพ่นความสวยสยบทุกสายตา